เล่นรอบหนึ่งแล้ว อัดพี่ต้องเล่นก็ได้อัดพี่ต้องเล่น
ครับ
อัดพี่ต้องเล่นเลย ดวนเดี๋ยวกูไม่ทัน จะหมดเวลา
ขอเป็นเสียงหนึ่งครับเป็นคีย์ G ครับ
หมายถึงว่า
ได้ครับ
เป็นอะไร
ได้ครับได้ครับ
ตกลงคือ
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวใช่ไหม
แต่มันติ้นครับแล้วมัน
กลัวใช่ไหมเมื่อกี้ไปซ้อมเอง
ใช่ครับ ไปซ้อมเองแล้วแบบไปทำกีตาร์เป็น backing track เองปุ๊บแล้วเต้นไปด้วยโอ้โหหนักเลยครับ
เหรอ
ก็เลยลองดูทั้งสองคีย์ก็เลยแบบ G ดีกว่าครับ
โอเค ได้
พี่ต้องครับเป็นคีย์ G นะครับของถังลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งครับได้ครับได้ผมขอบคุณครับครับ
น้อง ไม่ไหว ได้เอาชัวร์นะ
ครับชัวร์ครับ
ต่อเลยของฟลุ๊กไม่ใช่ของ
โอ้ช่วยหนูด้วย
ต้นฉบับใช่ไหม เปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้ต้นฉบับ เปิดเลยก็ได้ เพราะเพลงนี้ค่อนข้างเร็ว เอาโน้ตแปดมาให้พี่เขา
หนูอัดไว้อยู่ ค่ะเดี๋ยวค่อยก็ได้
เปิดเสียบเลย
ไม่ใช่
เปิดเสียบเลย ปุ๊กเอาไปเสียบเลยลูกเสียบแทน แล้วก็เปิดเบาๆเอา มุกลองร้องตามไปก่อน
We gonna lose so much tonight. What's the dealio? Our love is on too much, 5 a.m. to the radio up
With a
rock and roll. Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster. Don't be fancy, just get fancy. Why so serious?
ตรงนี้แหละที่จะยาก
In all the right way, all my heart can go. We will never be, never be anything but glass.
ร้องเต็มๆมุกอยากนั่นใส่ปากกูจะได้ฟัง
When you come on and come on and let your glass. Just come on and come on and let your glass. Oh shit, my glass is empty.
ไปที่นึงเปิดแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวขอเช็คท่อนนี้
ค่ะ
ขอเช็คท่อนนี้ จำได้ไหม ลองดูมั่วๆมาก่อน
ขึ้นตอนไหนอะคะ
ครูก็ยังฟังอยู่เนี่ย
โอ้ย
เปิดดีกว่าเพราะว่าฟังนี้งง เปิดของเขาคลอมานิดนึงคลอมาเบาๆ
So is the glass.
ถึงไหมตรงเนี้ ย
Oh my underdog,
อันนี้กลาวตรงนี้
underdog.
แต่ตรงเนี้ยท่อนนี้มีคอรัสด้วยนะมีคอรัสร้องเข้ามาด้วย
โอ้ย เดี๋ยวกลัว
จะร้องเมโลดี้ร้องอะไรเข้ามาด้วยแบบเป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
Radio
ร้องใส่ปากครูจะได้รู้
was a rock and roll.
ถือไมค์ตรงๆเต็มๆ
Party crasher, penny smasher. Call me up if you a gangster. Don't be fancy, just get dancing. Why so serious?
หายใจ
So raise your glass if you are wrong.
โยกไปด้วย
In all the right way, on my underdog.
เอาเอง
We will never be, never be anything but loud.
โยกเยอะๆ
And in the great tiny little free. But you come on and come on and let your glass.
โยก เยอะๆ
Just come on and come on and let your glass.
ขออีกทีหนึ่งตรงท่อนนี้ขออีกท่อนนี้อีกทีหนึ่งกระโดดกระโดดกระโดดถ้าได้ก็ได้เลยทีเนี้ย
น่าเสียทรง
ร้องดีดีกว่าที่ครูรู้สึกอีกนะ นึกว่ามุกจะแย่กว่านี้แต่ปรากฏว่าโอเคเลย
น่าเสียทรง Turn off the lights, we gonna love so much tonight.
ถือ ไม้
What's the radio?
กวนกว่านี้ซ่ากว่านี้
I love it not too much. 5 a.m. to the radio up. What's the rock and roll?
ซ่าซ่า
Party crasher, penny smasher. Call me up if you a gangster. Don't be fancy, just get dancing. Why so serious?
Why you กระโดด
So raise your glass if you are wrong.
เยอะๆ
In every right way, on my underdog.
ดี
We will never be, never be anything but loud.
ตรงนี้จะมีคอรัสผสมนะงั้นหนูจะมีช่องว่างเดี๋ยวอัดมาให้
So free. Your glass. Just come on and come on and let your glass. Oh shit, my glass is empty.
เนี่ย
That sucks.
ไอ้พวกแบบเนี้ยเดี๋ยวจะมีพี่คอรัสเขาเสริมเข้ามาบางทีหนูเป็นหัวคำเท่านั้นเองเข้าใจป่ะแล้วจะแล้วจะมีคอรัสแบบแทรกแทรกแทรกตลอด งั้นไม่ต้องกลัวเข้าใจป่ะ เหมาะ
เอาแล้วไง
เหมาะ
น่าเสียทรง
เหมาะเหมาะเหมาะ โอเค ไหวนะทีนี้ไหวนะ ต่อไปม้าเหล็ก
อันนี้ของพี่ฟุกใช่
แน่นอนนะ